เน็ตเฮีย
อากาศมันหนาวเรามา เรามาอั่นผิงไฟนี่นี่
อืม
อากาศหนาว มาเบิ่งขบวนการเฮ็ดขนมโป่ง อันนี้ขบวนการสู่ออกท้องตลาด อันนี้เขาเรียกว่าขางขนมโป่ง ปูนแผ่นไง ผู้สืบทอดต่อจากยายเขียนนี่ โอ้มื้อนี้อากาศหนาวแรงก็เลยได้มาด่างย่างขนมโป่งพอได้ผิงไฟ ข้างนอกก็หิมะตกเด้บัดนี้ ออกไปข้างนอกบ่ได้มันหนาว มือเซียน ปั๊บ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  เพิ่นเฮ็ดขนมโป่ง อาหารเมืองนอกเด้อ บ่แม่นอาหารเมืองไทย คันอาหารเมืองไทยบ่ได้นี่เพราะว่ามัน มันร้อน
ขายบ่
อันนี้อากาศหนาว ปิ้งขนมโป่ง
No ห่วย ยังสิเฮาจังไดกระดอแท้เดี๋ยวนี้
<laughs> ลูกสมุน
หยังเฮาตะพัดตะพื้อ
เอาลูกสมุนเขาเฝ้าบ้านเด้ ลูกสมุนเขาเฝ้าบ้านป๊าดถึงได้เฮ็ดได้กว้างได้ ใหญ่แท้เอื้อย
พิมพ์ยังมันออกดี
โบ้พิมพ์ใหญ่คันบ่ฝีมือมันก็บ่ออกคักปานนี้เดะนี่
แต่ว่าคันทางว่าเป็นก็พันหรอวะ
เห็นเพิ่นคาพางอั่นขายอยู่อั่นทางอุบลเนาะ ใหญ่ใหญ่จั่งซี้ล่ะเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดถูกเดะ แพงอยู่เดะ
แล้วก็จะขายกันละ
เห็นอั่นเพิ่นนั่งผาง
ยี่สิบ
ขายอยู่หน้าร้านอาหารอินโดจีน
ก็สั่นคนสิรับย่างสุกไปขายรถวะ
พู้น พู้น มันก็สำบายเนาะก็บ่ได้ไปเฮ็ดนี่ กระบวนการนี่มันกระบวนการผลิตตอนขั้นสุดท้ายแล้ว ตอนนั้นล่อขนมโป่งนี่มันยากเลย พู้นตอนนั้นตำพร้อม ตอนตำแฮ่งยากกว่านี้อีก หามือควัดขนม แต่กี้อั่น เพิ่นให้ไปตำให้คร้านคร้าน ที่ว่าสิตำแล้วเนาะ แป้งก็บ่ซื้อเดะแต่สมัยแต่กี้อั่น บ่แม่นว่าแต่ขนมโป่งอย่างเดียว ขนมต้มขนมทอดเพิ่นก็ตำเอา แป้งก็ดาย แป้งตลาดก็บ่เอาต้องหม่าข้าวแล้วไปตำ ที่ว่าสิแล้ว ซุมื้อนี้สำบายหมด นี่แป้งตลาดเหรอ โอ้ยได้ใส่ไว้ หมดแล้วบ่นี่ครับ
เดี๋ยวเอามาย่างอีก
เพิ่น เพิ่นสั่งหลายปานใดบัดนี้
โอ้ยเสียเพิ่นนั่นครบสามร้อยบ่ไอ้เจ้าเอาเงินนำเพิ่นบ่ร้อยหนึ่งอ่ะ
เออ
เออ
เดี๋ยวเพิ่นรู้เพิ่นสิว่า
อันใส่ถุงบ่นี่ใส่
บ่พอดินี่เอามาอีกบาดนี้
ใส่แยกเป็นถุงเลยบ่นี่
พอนี่เขาเราก็ยังเอามาอีก
อันนี้ถุงละ
เออแยกถุงไปให้เพิ่น
จักถุงเนี่ยถุงไอ้ถุงแพ็คเท่าไหร่นี่
ยี่สิบ
บ่อันสามแผ่นบ่นั่น
แม่น
เออสามแผ่นยี่สิบ
สามแผ่นต่อหนึ่งถุง
เออ
บ่อันนี้
อืม
ลงโลดเนี่ย
ควร เมื่อจังใดก็ยังว่ามันหนาว ข้างนอกออกไปข้างนอกบ่ได้มันหิมะตกก็ยังว่า
ลุง
คือสิมาว่าเหือจังได๋ซั่นเลย
ลุง
เออ
เอาขนมมาเลยล่ะ
เอาขนมมา อยู่ในตู้กับข้าวชั้นล่างเด้อเอามาห่อหนึ่ง
ขนมโป่ง สามแผ่นต่อถุงหนึ่ง
อืม
เพิ่นเอาไปขายต่อบัดนี้
อืม
อยู่หันบ่เสียดมันบ่
ว่าสิ
ร้อยหนึ่งพอดีบ่
อืม เอาใส่ถุงขึ้น
เอามาขาดอีกแผ่นหนึ่ง จังสิพอ
ไปไป
อันนี้ขาดอีกแผ่นหนึ่งสิได้ร้อยหนึ่ง
ผลิตมาเพิ่ม ผลิตมาเพิ่ม
อยู่นี่แค่หกสิบบาท เอาขนมไทยมา ตัวถึง
ตรงมือเบาๆล้มตีมาแตกมาที่หนึ่ง เห็นไหม
อืม
แห้งกรอบๆดีอยู่
ถึงแดดก็กรอบกรอบกรอบเรื่อยดิถึงแดดก็ได้
กรอบก็แตกเปาะแล้วเดี๋ยว
ว่ามา ว่าแม่นสิหยุดกรอบดิลูก
มันกรอบก็แตก
อากาศร้อนๆมาก็ครอบครอบครอบวางไว้
แตกเปาะทอดแล้ววันนี้ อันนี้เหลือแผ่นหนึ่งบ่เอ้ยนี่
มันขาดอีกแค่นึงอ่ะ
แผ่นเดียวเนาะ
แม่น
ครบแล้ววันนี้
ร้อยนี่มันพอ
อ๋อ
เราพักต้องพากเอาอีกร้อยหนึ่ง
เพิ่นสร้างเพิ่มติ
สามร้อยแม่น
ปาดกระบวนการผลิตขนมโป่ง
ว่าเอาใจถึงใจดำ